โอเคค่ะ PROXIE วันนี้แสดงความยินดีกับน้องโชกุนก่อนเลยค่ะ
เย้
เราได้รับรางวัลอะไรนะ
รางวัลหนุ่มวัยใสครับผม
หนุ่มวัยใส
เฮ้ยส่งต่อหรือเปล่าปีที่แล้วเราได้ใช่ปะ
ปีที่แล้วกอนได้เป็น Rising Male Artist
Rising Star Rising Male ครับ
ครับ
ว่าไงคะหนุ่มวัยใสเจ้าของรางวัล
ครับ รู้สึกดีใจมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆต้องขอขอบคุณทาง Kazz Award มากๆครับผมที่ มีชื่อคุณเสนอเข้าชิงแล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณ USER มากๆครับผมที่ช่วยกันโหวตให้คุณได้รางวัลนี้ครับ Love you
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากครับ
ต้องให้เพื่อนๆให้รางวัลด้วยไหม
เพื่อนๆให้รางวัลเหรอครับ
เป็นตัวแทนเนาะ
เพื่อนๆรางวัลให้เพื่อนๆให้รางวัลคุณนะครับ
เพราะว่าเราได้เป็นตัวแทนหนุ่มวัยใส
รางวัลที่อยากได้จากเพื่อนๆคือการหอมแก้ม
โอ้ย
เพื่อนเราเล่นเหรอ การที่มีทุกคนอยู่ข้างๆก็เป็นรางวัลของเราแล้ว Love you Love you all
แล้ววันนี้เราได้มาโชว์ด้วยบนเวทีเป็นยังไงบ้าง
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมเลยครับผมก็ขอบคุณทาง KAZZ มากๆนะครับที่น่ารักกับพวกเรา PROXIE เสมอนะครับซึ่งวันนี้พวกเรา PROXIE เองก็ได้นำซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา PROXIE 6 คนครับก็คือเพลงตบปาก On That Day ให้ทุกคนได้ชมกันครับ
ขอให้เราได้เจอ PROXIE กันทุกปีของ KAZZ เลยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ถามถึงเวทีที่เพิ่งผ่านมาหน่อยก็ชอบป๊อป
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสนุกสนานมากโชว์เรา
โหเรียกได้ว่าวันนั้นม่วนจอยมากๆครับผมเรียกได้ว่าผมรู้สึกว่านอกจากพวกเรา PROXIE เองนะครับผมพี่ๆศิลปินวงอื่นเนี่ยที่ผมดูตั้งแต่วงแรกๆนะครับจนถึงพวกเราเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนแบบพยายามใส่ energy แล้วก็แสดงเสน่ห์ของตัวเองได้แบบออกมายิ่งใหญ่มากแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมี energy กันตั้งแต่เริ่มโชว์ยันโชว์สุดท้ายเลยขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบส่งเสียงให้กำลังใจแบบตลอดทั้งโชว์เลยพวกเรา PROXIE เองก็แบบรู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจมากแล้วก็แบบอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆชาวด้อมทุกๆบ้านด้วยครับเพราะวันนั้นก็คือมีหลายศิลปินหลากหลายมากๆครับ
และเป็น stage พิเศษที่เราได้โชว์กับ PiXXiE ด้วยเป็นยังไงคะโชกุน PiXXiE ว่าไง
อาชกลเป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมที่ ปกติที่ผ่านมาคือตัวคุณเองก็แบบไปเล่นกับ PiXXiE บ้างอยู่แล้วเนาะกินข้าวกันทั่วไปแต่ครั้งนี้เป็นการร่วมงานครั้งแรกของเรา PROXIE กับ PiXXiE ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ทุกคนเป็นกันเองมากเลยเนาะแบบว่าเวลาซ้อมด้วยกันก็แบบสนุกสนานมากแบบไม่เครียดเลยครับ
แล้วคนอื่นนะคะเป็นยังไงบ้างได้แบบ stage กับ PiXXiE เนาะซึ่งเป็น stage ที่ทุกคนฮือฮามาก
รู้สึกไงบ้าง
ครับผมก็ ยินดีมากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบว่าได้ ร่วม stage กับ PiXXiE ครับก็หวังว่าในอนาคตพวกเราอาจจะมี ผลงานหรือว่าอะไรด้วยกันอีกนะครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับ
แล้วนอกจากนั้นเรายังมี stage รวมสุดท้ายด้วยนะ special stage ที่เป็น
เป็นวิกเตอร์กับโชกุนครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ stage สุดท้าย
ก็ดีใจมากๆครับจริงๆก็ผมกับอองลีก็คงไม่กล้าพูดเต็มปากว่าเป็น main vocal ครับแค่บังเอิญว่าวันนั้นตำแหน่งมันว่างพอดีครับเราหมุนวงล้อกันครับ
มีแต่คนชมว่าเสียงคุณนี่คือที่สุดเลยยิ่งช่วง
อ๋อจริงแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่ชอบเสียงพวกเราซึ่งบอกเลยว่าเป็นการร่วมงานกันที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกันนะครับจริงๆก็ต้องขอบคุณทางกาชามากๆที่ทำให้มีการรวม stage เกิดขึ้นนะครับระหว่างพวกเรา PROXIE เองแล้วก็พี่ๆน้องๆวงอื่นด้วยผมรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่สนุกสนานมากแล้วทุกคนก็แบบอบอุ่นแล้วก็แฟนคลับน่าจะได้แบบความสุขแล้วก็ความรักจากพวกเราไปเยอะมากๆครับ
ฝากให้แฟนๆนะคะติดตามเดี๋ยวเราจะได้เจอ PROXIE กันอีกนะ ไหนบ้างเอ่ย
โอเค
รวมถึงซิงเกิลของฝากซิงเกิลของวิกเตอร์ด้วยละกันค่ะ
อ่ะวิกเตอร์ฝากก่อนก็ได้ครับ
ครับผมขอฝากซิงเกิลล่าสุดของผมนะครับผม solo project ของผม ชื่อเพลงชื่อว่าเริ่มก่อน If I Could ครับผมฝากติดตามเยอะๆนะครับ
ครับผมแล้วก็งานที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับพวกเรา PROXIE จะมีอีเวนต์วันที่ 18 ครับผมเป็นงาน merch จัดขึ้นที่ เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่ครับผมก็ถ้าใครว่างมาให้กำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วก็ส่วนตารางงานอื่นๆนะครับก็อยากฝากทุกๆคนอย่าลืมติดตามใน Official แล้วกันครับแล้วก็ใครที่กดบัตรงานของ fan meet PROXIE ครบรอบ2ขวบไว้ก็เดี๋ยวเจอกันวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับผมที่โรงละคร KBank สยามพิฆเนศสยามสแควร์ชั้น 7 ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเรา PROXIE ด้วยนะครับ
ไม่สบายนะขอให้หายไวๆนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับขอบคุณนะครับ
กล้องนี้หน่อยนะคะ